โอเคครับผม โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีชาวไบเกอร์และชาวไบเกอร์ชาว Genshin และชาวคอสเพลย์และชาวตากล้องทุกคนนะครับผมนายอาร์ตเองนะครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาบุกงาน Genshin ที่ยูเนี่ยนมอลล์กันนะครับผมซึ่งงานนี้ครับเป็นการจัดงานอีเวนต์เล็กๆสำหรับงาน Genshin นะครับผมซึ่งเล็กจริงๆนะครับจริงๆซึ่งงานนี้นะครับมันจะจัดธีมแนวอ่าอินาซึมะนะครับง่ายๆนะครับผมคือจัดแนวญี่ปุ่นนั่นเองเป็นแนวญี่ปุ่นหมดเลยนะครับผมก็คือมาจากอินาซึมะทั้งหมดเลยนะครับอ่าในงานนี้นะครับผมก็จะมีกิจกรรมประมาณสามกิจกรรมหลักๆนะครับผมคือหนึ่งถ่ายโพสต์นะครับผมถ่ายว่ามาเช็คอินว่าเราอยู่งานแล้วนะครับผมสองครับติดตามเพจหรือ Twitch ของ Genshin Thailand นะครับสามครับไปอวด เอ อาร์ ของตัวเองนะครับว่าคุณน่ะเกินห้าสิบห้าแล้วนะครับคุณก็ได้เอ่อโปสการ์ดมานะครับก็ประมาณนี้ครับผมสามหลักๆนะครับผมก็ในงานนี้มีอะไรบ้างก็ดูวิดีโอ insert ได้เลยนะครับผมไป
First time ได้วะ
วางไว้ไหนดีว่าที่มันดูติดง่ายๆแล้วไม่เกะกะเยี่ยม น่าจะดี โอเคนะครับก็ผมมีให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าไอ้งานนี้ผมไปถ่ายเล่นจริงๆนะครับไม่ได้ถ่ายจริงจังมากนะครับผมก็ดูผมนั่งเล่นเอ่อดูผมนั่งแข่งตีบอสแล้วกันก็งานนี้นะครับผมบอกแล้วก่อนนะครับว่างานนี้ จัดกิจกรรมสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะซึ่งกิจกรรมนี้ครับผมเลยมานานมากแล้วครับผมผมเพิ่งมาว่าผมเพิ่งมาว่างตัดเองนะครับผมก็ขออภัยนะครับผมที่ผมอาจจะตัดช้าไปนิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอยู่ในสเปซเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
รับของรางวัลทางด้านข้างเวทีได้เลยนะคะคิวต่อไปเชิญได้เลย